สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็น Ep2 นะคะสำหรับแอปการจองออนไลน์สำหรับร้านนวดนะคะ EP นี้ก็จะมาดูที่อันดับหนึ่งในใจของครูแฟนนะคะ นั่นก็คือ Planfree นั่นเองนะคะ Planfree เนี่ย ชอบมากนะคะ แล้วก็ มีภาษาไทยด้วย อันนี้ให้ดูตั้งแต่หน้าเริ่มต้นเลยมาดูกันเลยนะคะเนี่ยมีช่วงทดลองฟรีด้วย ถ้าใครยังไม่เคยลองใช้นะคะ คลิก Planfree แล้วก็เข้ามาทดลองฟรีได้นะ เห็นไหมเริ่มใช้ทดลองฟรี แล้วก็มีภาษาไทยเนี่ย ภาษาสามารถเลือกได้เลยนะคะว่า คุณเอาภาษาไหนนะ อันนี้ก็จะเอาภาษาไทยให้ดูง่ายๆเลย ซึ่งครูมีบัญชีอยู่แล้ว ครูก็จะเข้าบัญชีของครูเลยนะคะ โอเค เนี่ยครูก็จะทำแยกไว้ อันนี้ก็คือบัญชีเก่าตั้งแต่ Aura Thai Massage and Spa นะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนครูย้ายจากอีกอันนึงมาอันนี้ครูจะมาเปิดอันใหม่เป็น Aura Massage and Healing นะ อันนี้ก็จะให้ดูบัญชีเก่าที่ครูใช้งานไปก่อน ก็คลิกเข้าไปที่ Aura Thai Massage and Spa นะคะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือครูเคยซื้อของเขา แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ซื้อแล้ว มันก็จะชอบขึ้นเตือนอย่างเงี้ยว่าให้อัปเดตการจ่ายเงินนะคะ โอเค ตามจริงให้ดูก็ได้นะว่า ราคาเท่าไหร่นะ มันดูได้ตั้งแต่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยว ขอเข้าไป ให้ดูใหม่ ให้ดูราคา อันนี้หรือเปล่า โอเค นี่ อันนี้ก็การสมัครสมาชิกใช่ไหม มีใบแจ้งหนี้ มีอะไรอย่างนี้ ก็คือการ อันนี้ถ้าเราจะเข้าไปสมัครสมาชิก หรือว่าเราจะซื้อจ่ายเงินเพิ่ม ซึ่งแต่ก่อนนะตอนที่ครูใช้ครูลองใช้รายเดือน ซึ่งมันจะตก 17 ยูโรต่อเดือน เดี๋ยวครูคลิกให้ดูนะคะว่าเขามีอะไรมั่ง อันนี้สำหรับรายเดือน นะคะ monthly นะคะ โซโล่ก็คือว่ามี staff แค่คนเดียว คนเดียวเลยนะสำหรับครู ครูก็ทำคนเดียว ครูก็เอาอันนี้ 17 ยูโรต่อเดือนได้ ต่อเดือนเนี่ยได้ 250 online booking ซึ่งเยอะนะถ้า โอเค เสร็จแล้ว staff คนนึง แล้วก็มี 50 SMS เครดิตนะคะ ก็คือว่าส่ง SMS 50 ครั้งนั่นเอง ถ้าต้องการเพิ่มก็ค่อยซื้อเพิ่มนะ โอเค เสร็จแล้วระบบการจองอาจจัดการลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันใช่ไหม หรือถ้าเป็นทีม อันนี้โซโล อันนี้แบบทีมก็คือเรามีหมอนวดตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป นะคะ จนถึง 10 คน ก็ให้เลือกอันนี้ 37 ยูโรต่อเดือนนะคะ ได้ 1,500 Booking แล้วก็อันนี้แบบเยอะเลยแบบ Ultimate นะคะ คือแบบ Unlimited นั่นเองนะคะ ไม่มี limit เลย online Booking 50 staff อะไรอย่างนี้ แล้วก็ คือมันก็จะมี detail ความแตกต่างของแต่ละแผนนะคะ ก็คือยิ่งเยอะยิ่งจ่ายแพงยิ่งมีเยอะนั่นแหละว่างั้นเถอะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้จะให้ดูคร่าวๆก่อน เข้ามาที่หน้าปฏิทินของครูก่อนเลยนะกันนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่แนว เห็นไหมเนี่ย มันบอกให้อัปเดต ซึ่งครูยังไม่ อันนี้เดี๋ยวจะให้ไปดู อันนี้เป็นทดลองแล้วกันให้ดูนะ สมมุติว่าปกติที่ครูเซตไว้นี่ก็คือว่าครูเปิด 10 โมง อันเนี้ยก็จะขึ้นเริ่มที่ 10 โมงให้เราเลย ดูทางซ้ายนะคะ เนี่ยนาฬิกา 10 โมง แล้วหน้าต่างเนี่ยมันจะเป็นรายอาทิตย์จันทร์ถึงวันอาทิตย์ ซึ่งครูปิดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ปิดเสาร์หรือเปิดอะไรเงี้ย เปิดวันเสาร์เปิดบ่ายโมง มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย ไอ้ช่วงที่ปิดก็จะมีสีเทาๆคาดไว้ นะคะ ช่วงเวลา คราวนี้ช่วงเวลาการถ้าเราจะทำ2ช่วง เปิดปิด2ช่วง อย่างครูต้องไปรับลูก5โมงใช่ไหม ครูต้องปิด4โมงครึ่ง เพื่อไปรับลูก5โมง แล้วไปส่งที่บ้านแล้วมาเปิดอีกที6โมงเนี่ย ต้องมาตั้งค่าใน staff ก็คือว่าต้องมันไม่สามารถตั้งค่าในตัวหน้าร้านได้ ก็ไปที่ staff นะคะ แต่ทีนี้เรามาดูทีละตัวกันที่ครูชอบหนึ่งเลยอ่ะมีภาษาไทย และตรงเนี้ยไอ้ตรงรูปหมวกรับปริญญาเนี่ยก็คือ ตัว how to ต่างๆ เนี่ยเห็นไหม how to set up service คืออันเนี้ยดีมาก มีวิดีโอบอกไว้หมดเลย how to set up service how to การทำ appointment ก็คือการจองทำยังไง ลูกค้าจองยังไง online booking เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย มีทิปยังไง แล้วก็มีต่างๆมากมาย อันนี้ก็คือคร่าวๆ เขามีให้ดู แล้วก็มาตรง3ขีด 3ขีดก็คืออันนี้ก็จะเข้าแล้ว มาหน้าแรกก็คือชื่อร้านของเรา อันนี้ก็จะตั้งค่าได้ ลองเข้าไปดูนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นบัญชีส่วนบุคคล ตั้งค่า password อะไรต่างๆนะคะ กลับไป การจองห้องพักก็คือที่มี2เนี่ยก็คือว่าใน อาทิตย์นี้มี2ที่มีการจอง2ก็คือครูลองทำ fake booking ไปนะคะ อันนี้ไม่ได้ใช้ไง แล้วก็ใบแจ้งหนี้ก็คือใบเสร็จนั่นเองที่ว่า เราเคยนวดให้ใครเสร็จไปแล้วเนี่ยมันจะมีใบแจ้งหนี้ก็คือออกมาเป็นใบเสร็จนะคะ ว่าจ่ายแล้วจ่ายอย่างเนี้ยคือ99นี่ก็คือลายเก่า และคือใบแจ้งหนี้เก่าของครูนั่นเอง แล้วก็ลูกค้า ลูกค้าตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็จะมีรายชื่ออยู่ทางด้านซ้าย เวลา เช็คคลิกเข้าไปที่ชื่อลูกค้าก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันว่าลูกค้ามีชื่อมีเบอร์มีที่อยู่มีเพศมีอะไรเงี้ยเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่นะคะ ตาม จองห้องพักจองมาแล้วกี่ครั้ง การเรียกคืนนี่คือเราสามารถส่ง SMS หาเขาได้ว่า คุณต้องการจอง Booking ไหมเป็นเหมือนกันแบบ remind เขาให้เขาอยาก จองอีกอย่างเงี้ยรูปแบบฟอร์มอันนี้ต้องเป็นขั้นกว่าที่เดือนละ37ถึงจะมีรูปแบบฟอร์มที่ special ได้ไม่งั้นอันนี้ก็ไม่มีนะคะ นอกนั้นก็ไม่ถ้าเราจะลบอันนี้ก็คือลบลูกค้าไปนะคะ ก็ไม่มีอะไร ทีนี้มาดูตรงบุคลากร บุคลากรก็คือตัว staff หรือตัวเรานั่นเองนะคะ หรือตัวพนักงาน เนี่ย ก็ใส่รูปได้ ใส่รูปใส่ชื่อตื้อเบอร์โทร แล้วก็บริการที่ได้รับมอบหมายก็คือเขาทำนวดอะไรได้มั่ง แล้วก็คลิกถูก สมมุติว่าเรามีเมนูใช่ป่ะ ถ้าคนนี้ทำได้หมดทุกเมนูก็คลิกถูกหมดเลย แต่ถ้าคนนี้ทำไม่ได้บางเมนูเราก็ไม่ต้องติ๊กถูกนะคะ นี่ แล้วก็การตั้งค่า ยอมรับการจองออนไลน์ไหมทำอะไรไหมก็คลิกไปนะคะ ชั่วโมงการทำงานอันนี้แหละ ก็ดูว่าเขาทำงานถึงตอนไหน ตอนไหนถึงตอนไหน อันนี้ก็สามารถตั้งได้ถ้าสมมติว่าเขาทำเต็มเวลาอะไรเงี้ย หรือทำรายครั้ง ชั่วโมงทำงาน อันนี้เหมือนแบบทำทั้งวัน แต่ทำรายครั้งอาจจะเป็นแบบฟรีแลนซ์เข้าไม่ตรงกันออกไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มาใช้ตรงนี้ได้ แล้วก็เพิ่มตัวแบ่งได้ อย่างนี้ เห็นไหม อย่างของครูเงี้ย มันก็จะมีตัวอย่างพักเที่ยง เห็นไหม ตัวอย่างพักเที่ยง อันนี้คือครูพักตอนเย็นก็คือพักไปรับลูกส่งลูก แล้วก็มาตัวแบ่ง แต่ชั่วโมงการทำงานหลักคือ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม แต่ถ้าตัวแบ่งก็คือ 6 โมงครึ่งถึง 6 โมงที่ครูจะไม่มาทำงาน ก็คือว่าช่วงปิดมันก็จะไปปิดให้ที่ ตัวปฏิทิน เวลาลูกค้าจองเขาก็จะไม่ มันก็จะไม่ขึ้นช่วงเวลานี้ ถ้าเรามี พนักงานที่ ทำไม่ตรงกัน เราก็ต้องมาตั้งค่าตรงนี้ให้พนักงานนะคะ หรือตั้งค่าให้ตัวเราเอง ต่อไปมาดูที่โรต้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตารางชั่วโมงทำงานของพนักงานเริ่มต้น แล้วก็ชั่วโมงเปลี่ยนเวลาทำงานของพนักงาน อันนี้ทำคนเดียวก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครมี ลูกน้องก็ต้อง อันนี้ก็เป็นบริการก็คือเมนูนวดในร้านอันของเรานั่นเอง แล้วก็ทำไปเป็นหมวดหมู่ อย่าง Therapeutic Massage ของครูอันนี้สมมติข้างซ้ายก็จะแบ่งมาเป็น 60 90 2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มบริการใหม่แล้วก็เพิ่มตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้คือทางซ้ายก็คือไอ้ที่เราตั้งไว้แล้ว ต่อไปทรัพยากร ทรัพยากรก็คือห้องนวดนั่นเอง ถ้าเรามีห้องนวดหลายห้องเราต้องการเลือกจองห้องนวดอย่างเช่น ห้องหนึ่งจองให้คนนี้สมมติทำงานอย่างน้อย2คนใช่ไหมมี2ห้องนวดมี2คนอย่างเงี้ย ก็คนนี้จองห้องนี้ห้องนี้อะไรสลับกันไป เวลาจองให้ลูกค้าจะได้ไม่สับสนว่าใครนวดห้องไหนอะไรเงี้ย การตั้งค่าอันนี้จะเป็นรวมๆเลย การตั้งค่าบริษัทรายละเอียดบริษัทก็คือร้านของเรานะคะ ให้อัปโหลดรูปภาพตั้งเวลาธุรกิจเพิ่มข้อมูล เพิ่มเติมต่างๆ การจัดการพนักงาน การจัดการบริการ ทรัพยากร การเรียกคืนลูกค้า ตัวนี้สามารถ sync กับ Google Calendar ได้นะคะ แบบว่า sync ตารางนี้กับ ถ้าเราใช้ Google Calendar พิมพ์ใบเสร็จรับเงินได้ นโยบายการจองก็คือจองล่วงหน้าได้นานเท่าไหร่ cancel ได้เมื่อไหร่ แล้วก็จองmaximum ได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็มีการชำระเงินออนไลน์ด้วย แต่ว่าการชำระเงินออนไลน์ของตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนบัญชี Stripe นะคะ อันนี้ครูไม่เคยใช้เหมือนกันนะ เพราะว่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ปกติเคยเห็น PayPal แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่เคยใช้ก็เลยยังไม่เคยตั้งค่านะคะ Template SMS นี่ก็คือ SMS ที่ไปแจ้งเตือนเขาว่า confirm booking หรือว่า remind ว่าใกล้จะถึงเวลานวดแล้วนะ คุณมีจองตอนนี้ตรงนี้นะคะ เครื่องมือขั้นสูงเกี่ยวกับการดำเนินการ ข้อมูลจำนวนมาก ก็ตัวนี้ก็เป็น ข้อมูลทั่วไปอีกเหมือนกันที่เราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้ เดี๋ยวพาเข้าไปดู มันโหลด ถ้าอย่างตัวนี้ชั่วโมงขั้นสูงเนี่ยต้องจ่ายตังก่อน <laughs> ยังไม่ได้จ่าย เข้าไม่ได้นะคะดูอันอื่นต่อไปละกัน การจองออนไลน์ การจองออนไลน์อันนี้ดี widget การจองก็คือ มันจะเป็นตัวลิงก์ เอาไปแปะได้เลย หน้าการจอง การจองบน Facebook การจองบน Instagram อย่างเงี้ย เดี๋ยวพาเข้าไปดู widget การจองก็คือตัวเนี้ยมันเอาไปแปะใน เว็บไซต์เราได้นะคะ ยังมี QR code ให้สแกนได้นะคะ ไปที่หน้า widget ที่ดู มันก็เหมือนเป็นหน้าต่างการจองขึ้นมาต่างหากนั่นแหละ เวลาลูกค้าคลิกนะ อันนี้คือในกรณีลูกค้าคลิกมาแล้วจะเห็นนะ เห็นไหม เขาก็จะเห็นหมวดหมู่ก่อน ว่าเขาจะเลือกอะไร อันนี้คือหน้า widget การจอง ถ้าเราเอาลิงก์อันนี้ไปแปะไว้ที่เว็บไซต์เราหรือ Facebook หรือInstagram หรืออะไรอย่างเงี้ย พอเขาคลิกเข้ามาปุ๊บ มันจะเข้ามาหน้านี้เลย เป็น widget การจอง เขาก็จะเลือกบริการเลย สมมุติลูกค้าอยากได้ Deep Tissue มาเขาก็กดที่หัวข้อ Deep Tissue เสร็จแล้วก็เลือกกี่นาที สมมุติ 1 ชั่วโมง โอเค 1 ชั่วโมงเสร็จแล้วเขาก็จะมาเลือกวัน เห็นไหม วันนี้คุณจะเอาไหน สมมุติว่าจะจองเป็นวันพุธพรุ่งนี้ มันก็จะขึ้นเวลาให้ สมมุติลูกค้าจะเอาบ่ายโมง แล้วก็ต่อ อันนี้คือลักษณะของที่ลูกค้าจองนะ เวลาลูกค้าเห็น ปึ๊บปึ๊บ จะเอาเพิ่มบริการเพิ่มเติมไหม แบบจะจองเพิ่มเติมไหมก็แล้วแต่ จองตอนนี้ สมมุติเราไม่เอาแล้ว เราก็จองตอนนี้ คราวนี้เขาก็จะดู อันนี้มันจะลิงก์กับอีเมล เขาจะเห็นอีเมล อย่างตัวนี้ครูใช้อีเมลร้านอยู่ใช่ไหม มันก็จะสวัสดีออร่า คุณต้องการจะเข้าสู่ระบบในวันนี้นี้ไหม ถ้าบอกว่า จะใช้อันนี้แต่จองก็ต่อไป มันก็มาหน้าชำระเงิน ก็คือแจ้งยอดนั่นเอง ไม่ต้อง อันนี้ก็คือว่าครูไม่ได้ตั้งค่าการจองที่เสียเงินหรือว่าจ่ายล่วงหน้านะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้ว่าจ่ายทีหลัง 60 รวม 60 ยูโร จ่ายทีหลัง การจองเสร็จสมบูรณ์ ทำการรอเห็นไหม ในไม่ช้าจะแจ้งทางอีเมลและ SMS ไหนมาดูอันนี้ เป๊ะมาก เห็นไหม นี่ขนาดไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะ SMS มาแล้วนะคะ ของ Panfy นี่ การจองใหม่นะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นของพนักงานไง การจอง deep tissue ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ลูกค้าชื่อออร่า ก็คือเมื่อกี้จองในชื่อตัวเองใช่ไหม บ่ายโมง เดือน เวลา มาเลย คือตัวนี้ดีมันแจ้งเตือนทั้งตัว therapist ก็คือเรา แล้วก็แจ้งลูกค้าด้วย ไม่ได้แจ้งแค่ลูกค้า แจ้งเราด้วย แจ้งลูกค้าด้วยว่าเห็นนะคะ ก็เสร็จ ก็ปิดไปหน้านี้ สมมติว่าเรียบร้อย จองเรียบร้อย ปิดหน้าต่างนี้ โอเค ทำไมไม่หายไปล่ะ มานี่ก็ได้ ต่อไป อันนี้คืออะไรแล้วนะ จองออนไลน์ Template SMS Template SMS คืออะไร คือเราสามารถแก้ไขได้ว่าเราจะส่งอะไรให้ลูกค้า ก็คืออย่างเงี้ย มันมี booking confirmation คือถ้าเขาจองปุ๊บ เหมือนอันเนี้ย คือ booking confirmation คือจองมา มี confirm booking cancel คือถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยกเลิก เราก็ยกเลิกได้นะ ไม่ใช่แต่ว่าเรายกเลิกไม่ได้ ลูกค้ายกเลิกได้ เราก็ยกเลิกได้ เรายกเลิกมันก็จะส่งไปบอกลูกค้า ลูกค้ายกเลิกก็ส่งมาบอกเรา ก็คือยกเลิก อัปเดต อัปเดต อันเนี้ยแล้วแต่อัปเดตเนี่ยจะเอาไหม แบบว่าลูกค้ามาถึงแล้วลูกค้าอะไรเงี้ยมันก็จะเยอะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้เอานะคะ Booking Remind อันนี้สำคัญ ต้องแจ้งเตือน แจ้งเตือนก่อนกี่ชั่วโมงก็ว่าไปแล้วแต่ บางคนแจ้งเตือนเป็นวัน 24 ชั่วโมง บางคน 12 ชั่วโมง บางคนของอย่างของครูครูเลือก 6 ชั่วโมง นะคะ แล้วก็เห็นไหม เริ่ม ลูกค้าไม่มา ลูกค้านวดเสร็จแล้ว อะไรเงี้ย มันเยอะมากนะคะ เราไปแต่งเอาเองได้เลย แล้วก็สถิติ อันนี้ดีมาก บอกแล้ว ตามจริงอ่ะ เสียดายไม่น่าไปสมัครอันนั้นเลย <laughs> อันนี้แม่งดีกว่า แต่ตอนนั้นมันถูกกว่าไง หลงกลนิดนึง หลงกลตรงที่มันถูกกว่า เห็นไหม ของถูกกว่าไม่ได้ดีเสมอไปทุกคนเนี่ยตั้งราคา ถูก นะคะ นี่สถิติอย่างเงี้ย มันไม่มีใช่ป่ะ อย่างของครูมันไม่ได้ใช้ตัวนี้มานาน มันก็แต่ละเดือนก็ไม่มีสถิติอะไร แต่ตามจริงก็จะมีสถิติให้ดูว่าเดือนนี้ยอดสูง เดือนนี้ยอดต่ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ภาพการตลาด มา ภาพการตลาดนี่ ก็เป็น เขาเรียกไงอะ เขาทำแพทเทิร์นไว้ให้ อันนี้ครูไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเราทำการตลาดเองเป็น <laughs> นี่แหละการเรียกเก็บเงินตัวนี้ ก็คือเรียกเก็บเงินเรา <laughs> ไม่ใช่เรียกเก็บเงินลูกค้า เรียกเก็บเงินเรานะคะ ว่าเราจ่ายซื้ออะไร เราจะชาร์จ ซื้อแผนเพิ่มไหม จะอัปเกรดไหม อะไรอย่างนี้ สนับสนุนการแชทออนไลน์ ตัวนี้นี่สนับสนุนคือเรามีคำถามถามเข้าไปได้เลย อันนี้ของครูเนี่ยมันขึ้นมาใช่ไหม อย่างตอนนี้เขาก็จะบอกว่าใครออนไลน์ ผู้หญิงคนนี้เป็นพนักงานที่ออนไลน์อยู่ เราสามารถถามเข้าไปได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็บัญชีของฉัน อันนี้ถ้าคลิกมันจะเข้าไปหน้าบัญชีแรกก็ไม่มีอะไรนะคะ นี่แหละดี มาให้ดูภาพรวมของปฏิทินอีกทีหนึ่งละกัน ซึ่งชอบหน้าต่างนี้ วิธีการจอง สมมุติว่าอันนั้นเมื่อกี้สาธิตวิธีการที่ลูกค้าจองแล้วใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวสาธิตวิธีการถ้าเราจอง ถ้าลูกค้าแบบว่าจองโทรมาหรืออะไรอย่างนี้ เรามีเบอร์ลูกค้าเราก็คลิกไปเลย สมมุติวันพฤหัส ลูกค้าอยากจองวันพฤหัส ตอนเช้า 10 โมง เราก็กดบวกเข้าไปเนี่ย บวก เลือกบริการก่อน ลูกค้าจองอะไรมา ถามให้เรียบร้อย คุยกับลูกค้าถาม สมมุติเขาจอง foot massage เนี่ย foot massage 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง เลือกพนักงาน ถ้าเรามีพนักงานหลายคน ถ้าอันนี้มันแผนมันก็คนเดียวอยู่แล้ว ก็ออร่านะคะ ก็คือตัวครูเองนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหมดแล้ว 1 ชั่วโมง ตืดๆ ราคา 50 ยูโร ตืด วันที่เท่านี้ เพราะเราคลิกตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เวลา 10 โมง ปุ๊บ หมายเหตุมีไหมลูกค้า มีอะไรพิเศษไหม ถ้าไม่มีก็ นี่เห็นไหมแจ้งและเตือนลูกค้าด้วย แล้วก็กด ต่อ แล้วก็ใส่เป็นลูกค้าปัจจุบันไหมเป็นลูกค้าใหม่หรือไม่ระบุชื่อ ถ้าลูกค้าปัจจุบันก็คือ พิมพ์ชื่อหรืออีเมลเข้าไป มันก็จะขึ้นชื่อลูกค้าเห็นไหมออร่าอรวรรณก็ได้เงี้ยถ้าเป็นลูกค้าใหม่เราก็คลิกลูกค้าใหม่แล้วก็ พิมพ์ชื่อใหม่เข้าไป ใส่เบอร์โทรใส่อะไรเราก็ถามเขาเลยไม่ระบุชื่อ เมื่อคุณไม่ต้องการบันทึกข้อมูลลูกค้าใดๆ นะคะสมมุติว่าครูเลือกไม่ระบุชื่อ คันจมูก เสร็จแล้วก็มาหน้าสุดท้ายยืนยันก็สรุปการจองลูกค้าไม่ระบุชื่อตืดตืดตืดหก ตืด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 การแจ้งเอสเตนราคาเท่าไหร่บันทึกการจองปึ้ง เรียบร้อย และนี่มี buffer time เห็นไหมครูทำงาน1ชั่วโมง buffer time 30 นาทีเพื่ออะไรหลังจากนวดเสร็จเราก็ต้องคุยกับลูกค้า คุยลูกค้าแล้วก็ต้องมีเวลาที่จะเคลียร์ห้อง เซตใหม่เตรียมของเตรียมชาเตรียมของว่างอะไรใหม่ครูต้องการอย่างน้อย30นาทีดังนั้นครู set buffer time ไว้ที่30นาทีก็สำหรับ buffer time นะคะเวลาที่เราจะพักเนาะให้เข้ามาตั้งค่าตรงนี้ อะไรวะไหนอะ บริการก็คลิกไปที่บริการของเราว่าเราอันนี้คือต้องใส่ทุกอันเลย สมมติว่า therapeutic massage นะคะ60นาที มันจะมีการแก้ไขบริการคลิกเข้ามาแล้วนะด้านขวาก็จะมีแก้ไขบริการ เราก็ตั้งค่าไว้ว่าอันนี้60นาทีก็คือ1ชั่วโมงอะไรอย่างนี้แล้วก็มาที่การตั้งค่า เนี่ยมันจะมีเวลา buffer นะคะเหมือนเวลาพักให้เราเราก็ ใช้ว่าหลังจาก นวดเสร็จเนี่ยเราต้องการพัก30นาทีเราก็ใส่เข้าไปตรงเนี้ย30นาทีแค่นี้เองนะคะก็สามารถตั้งเวลา buffer ซึ่งอันเนี้ยต้องตั้งเข้าไปทุกตัวเลยถ้าเราอยากจะมีเวลาพัก สำหรับทุกตัวถ้าตัวไหนไม่ได้ใส่ก็คือมันก็จะไม่ขึ้นให้เรานั่นเองนะคะอันนี้แหละก็คือคร่าวๆนะมาสรุป ข้อดีของอันนี้ดีหมดเลย <laughs> ข้อเสียอาจจะราคาสูงกว่านิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้สูงมากถ้าเปรียบเทียบเพราะว่ามัน include โอเคว่า ตัว50 SMS อ่ะมันน้อย ข้อเสียอาจจะเป็นตรงนี้ตัว plan solo เนี่ยนะ ตัว SMS อาจจะน้อย50 SMS ก็คืออาจจะไม่พอสำหรับ เพราะว่าแค่ส่ง เพราะว่าลูกค้า1คนอย่างน้อยต้องมีอัปเดตต้องมี confirm กับ remind อยู่แล้วลูกค้าต่อ1คนใช่ไหม2 SMS มันก็ ได้แค่ 25 คนใช่ไหมมันก็น้อย ดังนั้น มันซื้อได้ก็คือไม่ได้แล้วก็ซื้อเนี่ยไม่ได้แพงนะคะ ซื้อไม่ได้แพง แล้วก็ในราคาสมมุติถ้าใครอยากลอง 17 ยูโรต่อเดือนก็เอาไปลองมาลองใช้กันก่อน หรือถ้าใครจะสั่งรายปีเลยยังไงแฟนก็ว่าคุ้มแล้วตัวนี้มีภาษาไทยมีอะไรอย่างเงี้ยใช้งานง่าย แล้วถ้าเผื่อใครเลือกตัวนี้มากๆนะคะ เดี๋ยวแฟนก็จะมา สอนรายละเอียด detail ลงไปลึกๆอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่แน่อาจจะเก็บไว้สอนในคอร์ส private course นะคะกำลังจะเปิด private <laughs> เพราะว่าคนถามเข้ามาเยอะมากแล้วแบบ detail มันเยอะคือบางทีเราสอนหน้าเพจได้ไม่หมดได้ไม่ทันนะคะ ก็อาจจะเปิด private เพื่อจับมือทำเลยว่าเอ้ยครูแฟงทำยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาก่อนได้ เพราะตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ ก็กำลังเตรียม เขาเรียกไง เตรียมคอร์สอยู่นะคะ ว่าเตรียมว่าจะสอนอะไรมั่งแต่อย่างน้อยมี online booking แน่นอนนะคะ มีตัว Planfy นี่แน่นอน เพราะว่า 1 ใช้ง่ายราคาไม่แพง แล้วก็ใช้ได้ทั้งปี แล้วก็ คือใช้ง่ายอ่ะ มันใช้ง่าย <laughs> มันก็ มีภาษาไทยง่ายนะคะ เข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี include ทุกอย่างครบครบครันนะคะ มี buffer ดามีทุกอย่างนะคะ แล้วก็ถือว่าดีถ้าใครสนใจเนก็คอยติดตามไลฟ์หรือคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวครูแฟนก็จะมาบอกเทคนิคต่างๆ แล้วก็อันนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรก็ พิมพ์ไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยว ครูแฟงมาช่วยตอบให้นะคะ โอเค วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ